สวัสดีครับผมสรวัตรไพศาลสรวัตรวันนี้มาเจอกันอีกนะครับในตอนที่ 6 สิ่งที่ผมจะมาแบ่งปันวันนี้ก็คือว่า ทำไมคน จำนวนมาก นะครับ ชอบถามครับ ว่าเอ๊ะ ทำไม Top Up Tourist เนี่ยเปิดมาเนี่ย2 ปีกว่าแล้ว มีผู้ประสบความสำเร็จเกิดขึ้น มีมนุษย์เงินล้านเกิดขึ้น แล้วทำไมคนเหล่านั้น จึงออกจาก Top Up Tourist ไป นี่ครับ คือสิ่งที่ ผมเอง ก็ ถือโอกาสนี้นะครับมา เล่าให้กับทุกท่านฟัง สิ่งหนึ่งที่เราได้สร้าง Top Up Tourist ขึ้นมา เราทำให้ธุรกิจนี้มันง่าย ง่าย จนแม้กระทั่งคนที่มีศักยภาพน้อยที่สุด ก็สามารถประสบความสำเร็จเป็นมนุษย์เงินล้านได้ เพราะเรารู้ครับ การที่ทำให้คนประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายเราจะต้องไม่ผูกติดความสำเร็จไว้ที่ความสามารถของมนุษย์ เพราะอะไรครับ เพราะโดยธรรมชาติมนุษย์ทุกคนมีศักยภาพไม่เท่ากัน ความสามารถแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาความสำเร็จไปผูกติดยึดโยงกับความสามารถของมนุษย์ เราไม่มีทางเลยครับที่จะทำให้คน 95% ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นด้วยเจตนารมณ์ของ Top Up Tourist ที่เราอยากเห็นคนทุกคน ประสบความสำเร็จ เราจึงได้ออกแบบธุรกิจ ให้มันง่ายที่สุด ง่ายจนแม้กระทั่งคนที่บางคนที่ไม่รู้เรื่องธุรกิจยังอุตส่าห์สำเร็จได้ครับ และนั่นคือเหตุผลหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นตลอด 2 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่เราเริ่มต้น Top Up Tourist เกิดขึ้น ด้วยระบบ ITS ที่เราสร้างขึ้นและแนวความคิดทางการตลาด ผม เดินทางไปทั่วประเทศครับ เพื่อที่จะบอกเล่า แนวความคิดของธุรกิจอธิบายถึง เทคโนโลยีที่เราสร้างขึ้นที่มันจะสามารถที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้คนและทำยังไงจะสร้างเงินล้านจากธุรกิจนี้ได้ มันได้ผลครับ ตลอด 2 ปีที่ผ่านมาที่ผมเดินทางไปทั่วประเทศ บรรยายไปทุกๆจังหวัด สามารถสร้างการตลาดที่มีประสิทธิภาพสร้างผลสำเร็จสร้างมนุษย์เงินล้านเกิดขึ้น มากมาย ปลดหนี้ปลดสินให้กับผู้คนจำนวนมากครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับครับ คนจำนวนมาก เขาอาจจะไม่ได้มองเหมือนที่เรามอง เขาอาจจะไม่ได้มีความคิดเหมือนที่เราคิด เขาก็อาจจะคิดว่าสิ่งที่เขาเป็น สิ่งที่เขาได้ เกิดจากความคิดของเขา เกิดจาก วิธีการของเขา แต่ผมต้องขอบอกเลยนะครับ Top Up to Rich คือธุรกิจที่เรา คือผู้คิดค้นและออกแบบ เพื่อให้ทุกคนประสบความสำเร็จ และ ตัวบริษัทเองผู้บริหาร เราได้วางแผนทุกอย่าง กรอบของการทำงานกรอบของแนวคิดไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว นั่นคือเหตุผลที่ ทำไมคนจำนวนมากจึงประสบความสำเร็จ แต่หลายคนครับ ที่เมื่อประสบความสำเร็จไปแล้ว มีรายได้หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านไปแล้ว เขาก็มีความคิดเป็นของเขาเองเหมือนกัน บางคนก็เลยคิดว่า โอ้ อย่างนี้เขาก็น่าจะออก ไปทำเองได้นะ เขาอยากจะรวยเหมือน Top Up to Rich อะแต่เขาไม่อยากรวย เพียงแค่เป็นมนุษย์เงินล้าน แต่เขาอยากจะ เป็นเจ้าของบริษัทเหมือนกับ Top Up to Rich เลยเพราะเขาคิดว่าเขารู้หมดแล้ว ฟังคุณสรวัตรไปพูด จนเขาพูดได้เหมือนกับคุณสรวัตรแล้ว มานั่งคุยกับผม ก็คิดว่าเขาได้รู้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ผมคิดแล้ว หลายคนครับ ออกไป เพราะอยากเป็นเหมือนผม ไปเปิดบริษัทเองครับ สุดท้ายแล้ว ก็ล้มระเนระนาด เพราะไม่มีเจ้าของบริษัทคนไหนหรอกครับ ที่จะบอกความลับของธุรกิจ ของเราให้กับ คนอื่นได้รับรู้ครับ สิ่งที่คนเหล่านั้นได้รู้ไปก็เป็นเพียงแค่เปลือกนอก แค่ผิวนอกเท่านั้นเอง แต่โดยหลัก หัวใจของมัน เขาไม่มีวันได้รู้ครับ และแน่นอนครับ ตึก ที่สูงละฟ้า ที่ไม่ได้ถูก ออกแบบ มาตั้งแต่ต้น ไม่ได้ถูกวางรากฐานมาตั้งแต่ต้น แต่คิดที่จะสร้างให้มันใหญ่ๆ สุดท้ายแล้วมันก็พังพินาศลง 3-40 บริษัทที่เกิดขึ้นที่จะพยายาม Copy Top Up to Rich จึงได้พบจุดจบ อย่างที่ได้เห็นกัน เพราะเขาไม่เข้าใจ แนวความคิดหัวใจของธุรกิจ ของเรา เขาได้แต่ Copy เพราะฉะนั้นมีแม่ทีมจำนวนมาก ที่เข้ามาสู่ Top Up to Rich ก็ทำเงินได้ครับ ก็เพราะเราออกแบบมา ให้ทุกคนที่เข้ามาสามารถที่จะมีรายได้ไงครับ แต่เมื่อมีรายได้อย่างนั้นแล้ว เขากลับมองข้าม เหมือนกับการที่คนจำนวนมาก จบการศึกษา จากสถาบัน เช่นจุฬาธรรมศาสตร์ แล้วคนเหล่านั้น ก็มาล้มล้างสถาบันตัวเอง คนเหล่านี้นะครับทำอะไรก็ไม่มีวันเจริญครับ ทำอะไรก็มีแต่หายนะ เราก็จะพาให้คนอื่นหายนะไปด้วย ส่วนคนที่เจริญ ก็คือคนที่ ชื่นชม ยกย่องสรรเสริญครูบาอาจารย์ ยกย่องสถาบันของตัวเอง นั่นแหละครับ ชีวิตเขาจะเจริญครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราเกิดขึ้นก็ต้องยอมรับครับเราไปห้ามความคิดคนไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจึงได้เห็นครับ ที่คนส่วนหนึ่งที่เข้ามา Top Up ทำเงินได้แล้วจากนั้นก็ออกไป บ้างก็ไปเปิดบริษัทเองเพราะคิดว่าสามารถที่จะเป็นแบบ Top Up to Rich เป็นแบบผมได้ ก็หายนะ แล้วก็ยังมีคน ที่พยายามที่จะทำอย่างนี้อยู่ต่อไปครับ และต่อจากนี้ไปก็ยังมีอยู่เพราะเราห้ามคนเหล่านี้ไม่ได้ เพราะมันคือธรรมชาติของมนุษย์ ที่ทุกคนคิดไม่เหมือนกัน แต่โอเคครับ ในส่วนของ Top Up to Rich เอง เราก็เดินหน้าต่อครับ เพราะว่าด้วยอุดมการณ์ด้วยวัตถุประสงค์ของเราเจตนารมณ์ของเราเราต้องการที่จะทำให้คนไทยทั้งประเทศปลดเปลื้องหนี้สิน ทำอย่างไรให้คนไทยทั้งประเทศ ค้นพบอิสรภาพที่แท้จริง เราก็ยังคงดำเนิน ธุรกิจ ช่วยเหลือผู้คนต่อไป เหมือนที่เราเคยทำมาแล้วตลอด2ปีที่ผ่านมา แต่ ต่อจากนี้ไป ผมเชื่อครับ ว่า Top Up to Rich จะสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่า2ปีที่ผ่านมาได้ เพราะเราได้สร้างพิมพ์เขียวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นพิมพ์เขียว ที่ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ นะครับ ไม่สามารถที่จะลอกเลียนแบบและเอาไปใช้ได้แน่นอน วันนี้ คนที่เข้ามาสู่ Top Up to Rich ถือว่าโชคดีครับ ท่านไม่ต้องลองผิดลองถูก เพราะมีคนลองผิดลองถูกให้ท่านไปแล้วตลอด2ปีที่ผ่านมา ท่านเข้ามา มีแผนที่ให้ท่านเดินเสร็จเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ ก็ขอต้อนรับทุกๆคนนะครับ แล้วก็คำถามที่ว่า มีคน ทำไมสำเร็จ Top Up to Rich แล้ว ออกไปข้างนอกก็คงไม่ต้องตอบคำถามนี้อีกต่อไป นะครับ แล้วก็ผมก็ขอยืนยันทุกท่านนะครับว่า Top Up to Rich เป็นธุรกิจที่ถูกออกแบบมาเพื่อที่จะให้เป็นมรดก ตกทอดไปสู่ลูกหลาน ของท่านครับเพราะตราบใดที่คนยังต้องใช้มือถือ ตราบใดที่คนยังต้องมีค่าใช้จ่าย Top Up to Rich ก็ยังคงเป็นโอกาสทางธุรกิจที่จะเปลี่ยนรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายได้ ให้กับทุกคนได้ วันนี้สิ่งที่ Top Up to Rich จะทำก็คือแปลงทุนมนุษย์ของพวกเราทุกคน ให้กลับมาเป็นทรัพย์สิน สิ่งที่ทุกคนมีคือทรัพย์สินคือทุนมนุษย์ครับ ที่ท่านไม่เคยได้ประโยชน์ ไม่เคยจะสร้างความร่ำรวยกับมันได้ แต่วันนี้ Top Up to Rich จะให้ท่านใช้เครื่องมือ ก็คือระบบ ITS ของเรา แปลงทุนมนุษย์ที่ท่านมีให้เป็นทรัพย์สินเงินทอง กลับมาหาท่านให้ได้ เพราะฉะนั้นเราร่วมเดินไปพร้อมๆกันครับนะครับ แล้วขอให้มีความเชื่อมั่นใน Top Up to Rich เชื่อมั่นในบริษัท เชื่อมั่นในผู้บริหารว่าเรามีประสบการณ์ และเราสามารถที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสำเร็จได้ เพราะเราเป็นมืออาชีพ เราประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายมาแล้ว เราเริ่มธุรกิจ จากการทำงานพื้นฐาน จัด House Meeting แนะนำสปอนเซอร์ training เราผ่านกระบวนการเหล่านี้มา จนเราตกผลึกทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ว่าอะไรคือสิ่งที่ใช่อะไรคือสิ่งที่ไม่ใช่ และใน Top Up to Rich เราบริหารงานด้วยผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่าย นี่คือหัวใจสำคัญ เพราะถ้าผู้บริหารไม่มีประสบการณ์ด้านเครือข่ายมาก่อน หายนะแน่นอนครับ จากหลายสิบปีที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นในเมืองไทย บริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลายที่พยายามที่จะเปิดตัวทำธุรกิจขายตรงทำธุรกิจขายล้มหายตายจากล้มระเนระนาดแทบทุกบริษัท ทั้งที่บริษัทเหล่านั้นมีเงินทุนมหาศาล เป็นทั้งผู้ผลิตสินค้าเองด้วยซ้ำนะครับ มีทั้งระบบจัดส่งสินค้าของตัวเองด้วยซ้ำมีผู้บริหารมืออาชีพจบระดับด็อกเตอร์ด้วยซ้ำก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในธุรกิจขาย เป็นเพราะเหตุผลว่าเพราะผู้บริหารหรือนายทุนเหล่านั้นไม่เข้าใจธุรกิจเครือข่าย เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าท่านจะเลือกทำธุรกิจ สิ่งที่ท่านจะต้องดู ไม่ใช่ว่าผู้บริหารนั้น จะต้องมีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต หรือมีตำแหน่งอะไรในสังคม แต่สิ่งที่ท่านต้องมองคือผู้บริหารนั้นมีความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายมาหรือยัง ถ้ายัง ผมบอกได้เลยครับ โอกาสที่ธุรกิจนั้นจะล้มมาก เพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทุกท่านต้องไปเสี่ยงกับสิ่งเหล่านั้นนะครับ เพราะธุรกิจเครือข่าย ท่านจะต้องรับผิดชอบต่อผู้คนที่ท่านชักชวนเข้ามา และถ้าบริษัทที่ถูกบริหารงานโดยที่ผู้ที่ไม่มีประสบการณ์ด้านเครือข่ายมาก่อน แล้วมันเกิดความเสียหายขึ้น ท่านจะต้องเป็นผู้ที่รับผิดชอบต่อคนของท่าน เพราะนั้นผมไม่อยากเห็นทุกท่านจะต้องประสบปัญหานะครับ แล้วก็พบกับความเจ็บปวดเหล่านั้นอีก แล้วเราพบกันที่ความสำเร็จนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ